ไทยปิดโรงเรียนชายแดน 641 แห่งหลังเกิดเหตุปะทะกับกัมพูชา นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สั่งปิดการเรียนการสอนชั่วคราวในโรงเรียนชายแดน 641 แห่ง ครอบคลุม 5 จังหวัด หลังเกิดเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบกระจายอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ 145 แห่ง ศรีสะเกษ 170 แห่ง อุบลราชธานี 54 แห่ง บุรีรัมย์ 127 แห่ง และสระแก้ว 147 แห่ง กระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 5 จังหวัด เพื่อปิดการเรียนการสอนจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ ทั้งนี้กระทรวงได้เตรียมแผนรองรับหากต้องยืดระยะเวลาปิดเรียน โดยอาจปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ในบางพื้นที่ แต่เน้นย้ำว่าความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และจะเร่งคืนสู่ระบบการเรียนการสอนแบบปกติโดยเร็วเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย